สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง เช้านี้กูรูก็มาตัดหน่อไม้นะคะ จะเอาไปต้มจืดกระดูกหมูเนาะ หน่อนี้เราเอาไว้ให้มันเป็นลำต้นนะคะ หน่อนี้เราจะไม่ตัด แต่เราจะตัดหน่อนี้นะคะ เอาไปต้มจืดกระดูกหมู หน่อนี้เราก็เอาไว้เป็นลำต้นนะคะ เราไม่ตัด อันนั้นก็ไว้เป็นลำต้นนะคะ แต่หน่อนี้เราก็จะตัดนะคะ หน่อเล็กหน่อสั้นๆนี้เราก็จะตัดยาวๆไว้ให้มันเป็นลำเนาะ <coughs> มันจะได้ขึ้นหน่อมาให้เราเยอะๆนะคะ เพราะว่าต้นพวกนั้นมันจะเก่าแล้ว มันจะแก่แล้วเนาะ หน่อมันก็จะไม่ค่อยจะขึ้นเนาะ เราก็ให้มันมีลำต้นใหม่ขึ้นมา มันถึงจะมีหน่อขึ้นมาตลอด นี่ค่ะ ย่านางบ้านเราก็เยอะ มีหน่อไม้ก็ต้องมีย่านางเนาะ หันไปทางไหนสวนในสวนเนี่ย ย่านางเยอะมาก ไม่ต้องได้ปลูกนะคะ ใช่หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า เราไม่ต้องได้ปลูกเลยนะคะ มีแต่ย่านางในสวนน่ะ กูรูก็ขุดทิ้งก็เยอะแยะนะคะ ในสวนนั้นนะคะ ส่วนมากเลย ไปทางไหนเจอแต่เครือย่านาง นู่นขึ้นต้นกระถินนั่นก็ใช่หมดเลยนะคะ เป็นใบใหญ่ๆอะไรพวกนั้นอะแต่เราก็ไม่ค่อยจะได้เก็บตรงนี้ไปใส่แกงหน่อไม้หรอกนะคะ เพราะมันมีทั่วเลยติดติดกับบ้านนั่นก็มีเยอะ บางทีเราก็ขุดทิ้งเนาะต้นย่านางเนาะ มันมีเยอะเกิน แล้วมันก็ขายไม่ได้ด้วย ตรงไหนก็มีแถวนี้ ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนที่ว่าไปทางไหนเจอแต่ต้นย่านางทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะตัดหน่อนี้อีกนะคะ แต่หน่อหน่อนี้เราก็เอาไว้ เอาไว้ นี้เอาไว้ อันนี้ตัด อันนี้เอาไว้ ไว้ให้มันเป็นลำต้น แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะตัดหน่อไม้ ไปทำต้มจืดกระดูกหมูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ